เป็นน้ำน้ำนานุกุลน้ำพระทาอิทธิฤทธิเดชากุลปทานพยตาผู้เลืองเดชกุลปทาแห่งพุทธมนต์กุมานาปตานังแห่งทิพมนต์กุลปทายะตานังกุมาทติยตานุกุมารปทาแห่งรวมกุณาปทาทั้งสี่นั้นนำมานากุลปทาตานังอปทาให้คงคานั้นเป็นทิพมนต์กุลปทาแห่งญาติกุณนังนาปทาทั้งเป็นกุณาปทาให้กุลตินมยตากุลนมยตาแห่งองค์พระพุทธมยตังอาสมากุลมาตาปารานังแห่งองค์สัมมาสัมพุทธมยตาองค์พระพระตาเป็นพยานกุลปทาให้ทิพมนต์นั้นกุลมทาให้จังคงคงคาให้เป็นสะอาดพินมยตังกลายเป็นน้ำทิพย์กุลมนทาชำระล้างกุมานาตาปัดเป่ากุลมทัง ที่โดนคุณสายกุลปทาให้เจือจางหายกุลปทานังที่อยากมีข้อมีโศกุลปทาให้กุณมาตาให้อันตรายหางกุลมนานาเนตตังที่เจยะตกุลมานังอภรนังอุปราทายะฐานะเทานังอมมาตาปทายะนานาปัตกุลมานาพุทธังกุลมานามุตยตังอัตนังพุทธายะตาตาปัจชังอุมานาธัมมังพุทธนยปัตกุมานาปทาสังขังพุทธนยนาปัตกุลมยนาตาตุมานาทังไอสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพไทยกุลปทาโดนที่พมนโกงจากคงครากุลปัญญาตังแห่งองค์สมัยนาตายแห่งรัตนตายทั้งสองแปดหมื่นพระศรีสมขันธ์ปัดเป่ากุลปาบาให้อันตรายหายไปจังเทิน